อ้าวมุมกล้วยไม้ อันนี้มุมอะไร มุมดอก คักถูดของหมอบอลมุมนี้เป็นมุม ตะบองเพชรวันนั้นออกดอกสวยสวยสีชมพู มุมนี้มุมที่น้องหมาอยู่ สุริก เอาไอ ซินสลีลูกกัดอะไรไม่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  no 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 ไม่กินเชือกนะลูกไม่ไม่เอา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 ออกมาปล่อย น้องหมาแม่มาสู้เด็กมาหาแม่คะ มาปล่อยถ้าไม่ปล่อยเช้าเช้าก็เดินอยู่ในสวนแหละเดี๋ยว ป๊าป๊าตื่นป๊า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 ตื่นพาไปเดิน ป๊าป๊านั่งมาเลยลูก จะมา เลียโทรศัพท์แม่ทำไมนะฮะ มาเลียทำไมซิน นี่ มาเลียของแม่ทำไมไม่เอาด้านหลังก็จะมี อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ สวนก็จะมา สวนจะมาจัด วันนี้เสร็จอาทิตย์นี้แหละสวนเขาจะมาจัดอันนี้สวนหมา <laughs> ต้นไม้ คุณหมอต้นไม้หมอบอล มีชื่อนะคะนี่ ต้นไม้เขาก็มีองค์รักษาแต่ละต้นเห็นไหมต้นหัวใจต้นนี้ ต้นหัวใจสวยไหม ต้นหัวใจมีองค์รักษาเหมือนกันนะคะ ต้นไม้ก็มีชีวิตจิตใจนะจ๊ะส่องดูอะไรลูก ปิดประตูไว้ไม่ให้เข้าไป ตอนนี้ก็เลยทำมาให้เขาอยู่ในโซนของเขา โอ้แอบดูใครเนาะแอบดูใครมาเนาะแอบดูใครมาแอบดูป๊าป๊าหรือเปล่าแอบดูป๊าป๊าหรือเปล่า เอ๊ะ ใช่ไหมดีใจ แอบดูใครเนาะแอบดูใครมา แอบดูใครมาแอบดูใครมา แอบดูใครมาเนาะมา แอบดูใครมา อันนี้ชื่อแต่ละต้นจะมีชื่อหมดอันนี้หมอบอลทำเองนะคะ คุณหมอบอลป้าจะสบายเด้อ ทรง ลูกเรียนเป็นหมอเป็นหมาเดี๋ยวคิดว่าหมอหมาหมอหมาเขา ก็มีจิตใจดีใช่ไหมลูก ใช่ไหมสวัสดีค่ะนะสวัสดีแม่สวัสดีแม่นะสวัสดีแม่ น้องซินมานี่ลูกมานี่มานี่ซิน ซิน ซิน ไม่ไปนะไม่ไปนะซิน ไม่ไปนะไม่ไปไม่ไปซินไปไหนล่ะลูกพี่ซินไปไหน เออเออป้าป้าก็อักตุงอักตุงจ้ะ ล้างทางแน่ เล่นต่อ Alex Augen sitzen doch vorher bei Sami gehen ante.
Zizi mit der Hundi.
Ja, weil wenn der go out and they nicht wong wong zu laut.
Ja, Bestimmt aber, bestimmt aber.
Papa, bis kommt du mal look mal very very กุยกุย look mal very กุยกุย look jetzt look jetzt look jetzt Warte, Papa จะพาไปเดินนะ
Ja, Gott.
Warte Warte look mal
Ja, Sisi.
ยุ่มยุ่มยุ่ม vier Person vier Stück ยุ่ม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  เราเลี้ยงหมาเราก็รักหมาหมาก็มีหัวใจตอนแรก Vivi ก็ไม่ชอบหรอกแต่ ก็สงสารคุณหมอบอลนะคะเขาเลี้ยงหมาเขาเป็นคนจิตใจดีนะคะ ว่าจะศึกษา ต้องเอาหมาไปทำหมันด้วยโอ้ยสารพัดนะ หมาก็ เหมือนคนนั่นแหละ